เปิดมาแล้ว โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตัวอยู่ผมเลยกันโอเคนะครับ เกม Saints Row The Third นะฮะ แม่ในภาค Remaster นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ผมก็มาอัดใหม่อีกรอบนะครับ ก็คือต้องมาเล่นเนื้อเรื่องใหม่กันหมดเลยนะฮะ คือไม่ใช่อะไรนะครับ คือ part 11 ที่ผมอัดไปรอบเมื่อกี้นะฮะ คือ Sony Vegas มันเอ๋อนะครับ render ให้ผมแบบภาพมันค้างนะฮะ ผมก็ต้องมาเล่นใหม่ให้ท่านผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจที่ตัวละครมันอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับแม่ก็เอาง่ายๆอ่ะผมสร้างตัวใหม่ไปนะฮะ มาไปทำภารกิจของไวโอล่ากันต่อไปนะครับ rematch เรียบร้อย
We're waiting too long to go after Killbane.
ฉันคิดว่า เราทิ้งระยะเวลา นานเกินไปแล้วนะเรา
I was thinking the same thing.
ควรที่จะฆ่าคิวเบน ได้แล้ว
Come to the Broken Shillelagh.
ฉันก็คิดอะไร ได้บางอย่างนะฉันว่านายควรที่จะมาหาพวกเรานะ
We can all talk there.
เราต้องคุยกัน ประมาณนี้นะครับ คือเขาจะนัดเราไปที่ร้านร้านหนึ่งนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับ เราก็จะลงจอดกันแบบเฟี้ยวๆตาม step นะฮะ ฟิว จุ๊บ นี่กด E ออก <laughs> ไม่เข้าภารกิจพอดี
All right, I am done fucking around.
เอาละฉันรอต่อไปไม่ไหวแล้วนะเราต้องฆ่าคิวเบน
I want Killbane.
You want to hurt Killbane?
ถ้านายอยากจะฆ่าคิวเบนนะ ก็
You gotta hurt his reputation.
นายก็ต้องเข้าร่วมการแข่งขันนะ
So what, we humiliate him?
แล้วเราจะจัดการเขายังไงอ่ะ
Can't we just kill the bastard?
เฮ้ย เราฆ่ามันเลยไม่ได้ยังไงฮะ
Take Killbane's mask and all that's left is Empire.
แต่ถ้านาย สามารถถอดหน้ากาก ของคิวเบนได้นั่นก็จะเหมือนกับฆ่า เขาทั้งเป็นเลย
It's worse than killing him.
นะ
I don't know, this is more Angel's thing.
เฮ้ยแอนเจลก็คิดแบบกันนะ คิวเบนจะไม่มีทาง
Killbane would never agree to fight Angel.
สู้กับแอนเจลแน่
<laughs> He's more scared of Angel than me?
ทำไมอ่ะเขา กลัวแอนเจลมากกว่าฉันเห รอ
Yeah, no offense, but you're kind of ridiculous.
บางทีนายอาจจะดูติ๊งต้องเกินไป
Relax.
ใจเย็นน่ะไอเสือ
You don't look hot in a Speedo.
เรียบร้อยนะฮะ ได้กลับมาเล่นใหม่เว้ย <laughs> คิซี่อาวุธมาให้น่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือปืน RC เอาไว้ควบคุมยานพาหนะ น่ะ
Why not just shoot him?
แล้วฉันต้องไม่ต้องยิงมันใช่ไหม ก็ ทำเหมือนกับที่เคยทำมาแบบ
Will I be able to use it for myself?
โอเค ต้องยิงจากระยะสูงใช่ไหม
Right.
โอเค ใช่ เรียบร้อยนะฮะ คิซี่ก็ฝากปืนนี้มาให้
Is Killbane really that afraid of you?
คิวเบนเคยสู้กับนายใช่ไหม ก็อย่างที่นายรู้นั่นแหละไม่คิดว่าฉันสู้กับเขาได้ไหม
Think he'll fight me?
มัน ก็ได้แหละ
Easier just to kill him.
นายคิดว่าจะง่ายไหมถ้าจะล้มเขาอะถ้าจะถามว่าง่ายไหม มันก็ตอบได้ยาก เพราะว่าคิวเบนนั้นไม่ใช่ศัตรูตัวที่จะจัดการได้ง่าย แต่ถ้าสมมตินายสามารถถอดหน้ากากของเขาได้แล้วก็แล้วตะโกนโห่ร้องออกไปนั่นก็จะเหมือนกับฆ่าเขาทั้งเป็น
I'll take your word for it.
เดี๋ยวฉันจะลองทำดูสัก2 ครั้งเลย มันประชดนะฮะ <laughs> โมโดบอลโมโดบอลนี่ เรียบร้อยนะฮะ part นี้อาจจะมีเสียงรบกวนแบบยังไงอะเสียงรบกวนแบบ รถจากถนนเล็กน้อยนะครับ พอดีว่าตอนนี้ผมมาอัดอยู่หอนะฮะ part 11เอ้ย part 10นะฮะ แม่10หรือ11ตอนนี้ก็จำไม่ได้ <laughs> นี่นะฮะ มันก็ยังจะพูดอยู่นะครับว่าพูดถึงแมตช์ที่เราต้องไปเจอกับคิวเบรนนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ <laughs> ผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ลงทุนจัด ตอนนี้นี่คือแบบผมปิดพัดลมในห้องเพื่อแบบมาอัดคลิปเนี่ย <laughs> คือเสียงมันดังเข้าไปในไมค์นะฮะ
Can't wait.
มา โมเดลบอลโมเดลบอล มาแล้วฮะ นั่นคือรถของพวกลูชดอร์ฉันคิดว่าแมดแมนเวอร์น่าจะขึ้นรถใน ไม่ช้านั่นนะแมดแมนเวอร์เห
Mad Mangler, huh?
รอ
So running over a bunch of people is probably his hobby.
ไอ้บ้านั่นที่มาช่วย ไอ้คิวเบนั่นเหรออ๋อใช่ เราก็แค่ต้องไปยำมันนิดนึง
Fine, work with me here, Angel.
ได้มันก็เป็นงานของฉันเหมือนกันแหละแอนเจอร์ เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันรู้สึกว่ารถมันแปลกๆเรียบร้อยนะฮะ <laughs> คือไอ้แมสมิงเลอร์คนนี้มันคือแบบเหมือนเป็นประมาณแบบลูกน้องคิวเบนะฮะที่แบบจะอยู่ในแมตช์แบบแมตช์มวยปั้มมันนั่นแหละแล้วเราก็ต้องมาเก็บนะให้ตายสิฉันไม่ได้ทำแบบนี้นะ รถเสียการควบคุมเรียบร้อยนะฮะ <laughs> เพราะกูคุมเอง <laughs> เหยียบซ้ำ โอ้ ยางแตก ถ้า <laughs> ผมจำไม่ผิดมันให้เราไปปั๊มน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นผมขับไปดักตรงปั๊มเลยดีกว่า ค่อยๆไถ ให้ตายสิฉันรู้สึก รถของฉัน เรียบร้อย ชนคนครบ15คนนะฮะครบแล้วอ้าว อ๋อตรงนี้มันต้องแบบมันต้องขับมาให้ชนกับถังน้ำมันนะครับผมจำได้ว่า เอ้ามันไม่แตก <laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋งรถไม่แตกเฉย เอ้า ไม่ได้จริงๆครับท่านผู้ชม <laughs> กูถอยยาวอะ <laughs> เฮ้ย ได้ไหม ได้ป่ะโอเคได้แล้ว
I should have laid off the juice.
โอเคมันก็เละเป็นน้ำผลไม้เลยอะนะ
Who's next?
เปรียบเปรยนะฮะใครต่อไปอ่ะ ต่อไปก็คือคอเบอร์จอห์นฉันคิดว่ามันน่า จะอยู่บนเรือ
Wonder there are no seals around here.
นะตอนเนี้ย ฉันรู้สึกว่าเราคงจะต้องหาอะไรแถวนี้ใช่ไหมวะ นี่นะฮะ breaking news
Breaking news!
มันก็จะบอก ประมาณแบบว่า
Minutes ago, Mad Mangler Merle Roberts, a luchador slated to compete in the upcoming River Brawl 31,
ยังไงอ่ะก่อนที่จะถึง แบบ <laughs> คนของลูคาดอร์แบบขับ รถเสียการควบคุมแล้วก็แบบไปชนคนตายอะไร ประมาณนี้นะฮะมันก็จะพูดแบบนี้นะฮะ
ran over several pedestrians in what witnesses say was a rage-induced vehicular massacre.
แต่ว่าผมจะไม่แปลทั้งหมดนะฮะแบบแปลแบบคร่าวๆให้ฟังก็พอนะฮะ แหม
His body is being pulled out of the fiery wreckage as his career ended
เว้นรอบที่3 <laughs> สุดยอดเลย
at a dead end. This is Jane Valderrama with a breaking news report.
สรุปง่ายๆสั้นๆนะครับตายห่ายกคัน <laughs> จากอ่านข่าวยาวแค่นี้ แห <laughs> ม่
This thing's pretty fun, Kinsey.
นั่นดูเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเลยนะกินซี่
You really need to get laid.
แม่ฉันชอบไอเดียของเธอจริงๆแม่อิเล็กทรอนิกส์ก็ทำได้ดีแบบนี้แบบนะโอ้ว้าวประมาณแบบชมนะครับว่าอุปกรณ์ของเคนซี่ดีนะฮะเมื่อกี้ผมก็พี่แปลลวกๆไปหน่อยนะครับขออภัยด้วย แม่ โอ้โหรูปปั้นอันนี้แทบไม่เชื่อนะครับว่า part สุดท้ายเราต้องมาบึ้มมันนะฮะ มาแต่ว่าวันนี้ก็คงจะแบบ part ที่แบบสุดท้ายมันก็คงลงไปแล้วอะฮะเพราะแบบดีเราจะขนเงินเข้าไปเราก็จะเอาเงินกลับไปที่ฝั่ง มึงไม่ได้เอากลับไปแน่นอน <laughs> กูมาแล้ว เรียบร้อยนะฮะถล่มปาร์ตี้ beach party ให้ตายสิใครมันบอกว่าเรือมันปลอดภัยวะ ให้ตายสินี่แม่งโคตรอันตรายเว้ยไม่อันตรายเท่าเฮลิคอปเตอร์หรอกคนต่อไปคือเท็ดดี้แล้วมันก็อยู่บนท้องฟ้านี่นายบ้าเปล่าเนี่ยเอาหน่าเอาคิดซะว่าศัตรูของนายก็คือศัตรูของฉันเหมือนกันแหละ
Dangerous things.
Breaking News มาอีกแล้ว
More breaking news.
ง่ายๆสั้นๆนะครับมันจะ สรุปแบบง่ายไป
Blood has chummed the water of Steelport as two boats lost control within minutes of each other,
นะก็คือมี เรือเข้าไปชนอยู่ตรง แบบ <laughs> ริม ขอบแม่น้ำ แบบตรงแถว สตีลวอเตอร์ก็มีคนตายแค่
resulting in the deaths of the drivers, other boaters,
นี้นะฮะ สรุปแบบง่ายๆสั้น
and partygoers on a nearby pier.
<laughs> ๆ คือมันจะพูดสถานการณ์แบบที่ว่า เกิดขึ้นเมื่อ
Is this a boating stunt gone horribly wrong,
กี้นะฮะไอ้ ประโยคตรงเนี้ย มันยาวเกิน ไปอ่ะผมเลยไม่แปลนะฮะ
or is death smoothing out a wrinkle in his design?
เรียบร้อย
This is Jane Valderrama with a breaking news report.
ควบคุมละ เจนวาม่ากับ เฮ้ยข่าวด่วนประมาณนี้นะฮะ แหมแต่ว่ามันยาวเกินไปอ่ะผมก็เลยขออนุญาตไม่แปลนะครับแบบสรุปแบบสั้นๆให้ท่านผู้ชมเข้าใจก็น่าจะพอแล้วนะฮะ มา ให้ตายสิมันจะหลุดออกจากการควบคุมแล้วคือไอ้ตรงนี้มันจะเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไอ้คำว่าเนี่ยสัญญาณไอ้สัญญาณตรงนี้ป่ะคืออุปกรณ์นี้มันมีขีดจำกัดนะฮะที่เคนซี่ให้มา แหมซึ่งแน่นอนผมว่าแบบถ้ามันถึงตรงนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะเล่นจบกันไปแล้วนะฮะ มา ชนเฮลิคอปเตอร์ไอ้บ้านน่ะมันโดดหนีไปเลยอ่ะ <laughs> โดดหนีจริง
That's done.
เอาอะเสร็จแล้วยังมีอีกไหม ต่อไปคนสุดท้ายแล้วเอลเพอร์เซนเต้
What's the problem?
เรามีปัญหาอะไรอ่ะก็แค่เขาขอความช่วยเหลือจากพวกสแต็กนะ คิวเบนพยายามจะฆ่าเขาก่อนที่ เขาจะเข้าร่วมแม
He's half right.
ตช์นะ
Tell him to take over a tank.
ให้ตายสิเราก็แค่ต้องไปขโมยรถถังของพวกสแต็กสักคันแล้วก็ทำให้มันเป็นเหมือนอุบัติเหตุ
I think Stag's about to cause an accident.
โอเคนะฮะ นี่ breaking news มาอีกแล้วนะ ครับ
This just in.
เมื่อไม่กี่นาที มาก่อนนี้ก็จะมาแบบพูดเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับที่เกิด
It was shades of the great bootlegged recall of Art 7
ขึ้นว่าแบบเฮลิคอปเตอร์ ชนกันในแบบนี้นะฮะ
as yet another mechanical failure resulted in a fatal mid-air helicopter crash.
แหม <laughs> ก็แค่นี้นะครับมันไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะฮะ
Citizens of Steelport, a word of advice.
เนี่ย
Pull over
ชนกันอยู่บนด้านบนแบบดาดฟ้าของสตีลพอร์ตอะไรประมาณนี้นะ
now. This is Jane Valderrama with a breaking news report.
ฮะ แหม มันก็แบบรายงานข่าวสดอะไรประมาณนี้ฮะที่แบบมันจะเอาง่ายๆพูดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะฮะมันยาวเกินไปผมไม่แปลนะฮะ อุ้ยแตก มาฮะใช้แค่2คันก็พอเรารู้เทคนิคแล้วนะครับ เล่น3รอบถ้ามันไม่รู้ก็แบบ <laughs> ไม่รู้ยังไงอ่ะท่านผู้ชม ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีแห่งสตีลวอเตอร์
Ladies and gentlemen, the Stillwater Butcher has graced us with their presence.
ดูคนที่เดินมาด้านหลัง คุณสิ
You want to fight the best?
แกอยากจะสู้กับคนที่เก่งใช่ ไหมมาสู้กับฉันสิ
Fight me.
The best.
นี่แกคิดว่าแกเก่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ <laughs> แกคิดว่าคนที่เก่ง
The best is being Slay the Spider God in a Tijuana scaffold match.
ที่สุดจะเป็นพวกกลางอย่างนี้เหรอ แหมแต่ในที่สุด
The best is defending the world title 13 times in one night.
ฉันก็จะได้รักษาแชมป์ โลกครั้งที่ 13 ในคืน นี้ และฉันก็จะเป็นผู้ชนะที่ยืนอยู่คน
The best
สุดท้ายและดู
is winning a last man standing match with two broken legs!
แกขาหักทั้ง สองข้าง เชื่อฉันสิ
Trust me, little Icarus,
รอบนี้แกทะเยอทะยานสูงเกินไปแล้ว
you're flying too close to the sun.
อ้ายเลิกทำตัว
Oh my God, quit being a bitch and put your mask up.
เป็นตุ๊ดแล้วถอด หน้ากากออกมาคุยกับฉันสิวะ ถ้านายอยากจะขาหักทั้ง
If you want to be broken by the walking apocalypse, I will gladly oblige you.
สองข้างแล้วก็ฉันก็เอามอบให้กับนายได้นะ โคตรขิงอะท่านผู้ชมเอาจริงขิงจัด มาฮะไปต่อด้วยความรวดเร็วนะครับ แหมผ่านมา8นาทีแล้ว ไป mission ต่อไปไปฮะ Zombie Attack อันนี้ผมเล่นไปแล้วนะ ไปเข้าของแอนเจอร์ไปฮะ ทำไมเราต้องมาที่นี่อ่ะ
Losing his mask is the ultimate shame a luchador can feel.
ดูนั่น สินั่นเหมือนกับเกียรติยศที่ฉัน ต้องการมันกลับมาแต่ฉันก็
Can't steal it back.
เอามันกลับมาไม่ได้
I need to earn it.
All right, how do we do that?
แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ
We hurt a lot of people.
พวกเราทำให้ผู้คนมากมายต้องบาดเจ็บเยอะแยะ
So what's the plan here?
แล้วแผนเป็นไงอ่ะ
We tear this place apart.
เราจะระเบิดที่นี่ ทิ้งซะ
Somebody knows where my mask is.
แม่ แล้วก็ตามหาหน้ากากของฉัน
This is close.
แล้วทำไมเราไม่ตามหา หน้ากากก่อนอ่ะ
Whatever you say, boss.
เอาตามที่นายพูดเลยบอส
No one beats a saint.
เรียบร้อย โอเคนะฮะภารกิจนี้ไม่มีอะไรมากนะครับถล่มคาสิโน <laughs> ซึ่งแน่นอนนะฮะมันจริงๆแล้วภารกิจนี้มันจับเวลานะฮะท่านผู้ชมมันจับประมาณแบบ1 นาทีกว่าประมาณนี้นะฮะลองสังเกตไอ้หลอดที่ผมทำลายไปดิ <laughs> คือมันสุดหลอดเนาะแต่มันก็ยังแบบ มัน <laughs> ก็ยังไม่จบให้ฮะมันต้องรอแบบ manager ผู้จัดการแบบโหลดออกมาก่อนนะฮะ
You can't stop us.
แกไม่สามารถหยุดพวกเราได้ เยี่ยมเลยแอนเจลมันพูดนะฮะ หมดยัง โหยเงินคือหล่นกระจุยไปฮะ โอ้แอนเจลมึงยิงรัวมากรัวจัดอะ วาย มาฮะเจอ manager นั่นไอ้ผู้
That's the casino manager.
จัดการคาสิโนมันอยู่นั่น
Let's have a little chat then.
โอเครู้สึกว่าเราต้องคุยกับมันนิดหน่อยนะ
What are you doing in my casino?
แกต้องการอะไรแกมาทำอะไรที่คาสิโนของ
Where is Killbane keeping my mask?
ฉันน่ะ คิวเบนมันเก็บหน้ากากไว้ที่ไหนโอเคโอ
Okay.
เค
It's gotta be in the vault, behind the teller cages.
มันเก็บไว้กล่องด้านหลัง นั่นน่ะ ฉันบอกได้แค่นี้จริงๆโอเคเรียบร้อยนะฮะ จบ
If you knew we kept your mask, why didn't you look for it earlier?
นายก็รู้นะ ว่าหน้ากากอยู่ที่ไหนแล้วทำไมต้องใช้มันด้วยอ่ะ
Broke my spirit. I didn't think I was worthy enough to get it back.
มันเป็นเหมือนจิต วิญญาณของฉัน นายไม่สามารถที่จะ
What changed?
ย้อนกลับไปได้อีกแล้ว
Meeting the saints.
แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวนายก็ได้เห็นพวกเซน ประมาณแบบสปิริตของเขานะฮะถ้าไม่ใส่อะมันแบบ
Here it is.
มันอยู่ที่นี่แหละ
And it's the real thing?
มันใช่ของจริงไหมอ่ะ
I know every curve,
ฉันจำมันได้ทุกแบบ ทุกๆสี
every color,
ทุกๆหน้ากากของ
every mark on this mask.
ฉัน เอารีบใส่แล้ว
Then put that thing on and let's go.
ออกไปได้แล้ว
Angel de la Muerte is reborn!
แอนเจลดิเบลตี้ถือกำเนิดใหม่อีกแล้ว มานะฮะ ผมจะวิ่ง เล่นแบบรวดเร็วนะ
How do we get our asses out of here?
อ่ะคราวนี้เราก็ออกไปจากที่นี่ได้แล้วใช่
Not yet.
ไหม
It's time to send Killbane a message.
ไม่ มันถือได้เวลาที่เราต้องส่งข้อความไปให้กับพวกคิวเบนพวกสตีวอ
Start with those steps.
เตอร์ละ
Let's tear this place up.
อ่ะฉันหวังว่าน่าจะเป็นแผนสุดท้ายของนายนะ ถล่ม
Saints are gonna own this city.
ถล่ม ฮะ มาจำได้นะครับว่าเราต้องทำลายไอ้พวกแบบไหนลูกน้องมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่รีบยิงไอ้รูปปั้นนะ นั่นแม่งดูขยะแขยงว่ะ <laughs> ตัวละครมันบ่นนะฮะ อัดเข้าไป แม่
Craftsmanship.
แม่ RPG ช่วยเคลียร์ทางได้อย่างรวดเร็วนะครับ ที่ผมมายิงไอ้พวกนี้ก่อนไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าแบบถ้าสมมติเรา แบบ
You'll get the message.
ฉันหวังว่านี่จะเป็นข้อความที่ดีนะส่งข้อความไปหาพวกมันนะประมาณแบบ <laughs> มาประกาศศึกถึงหน้าบ้านนะฮะ โอเคแอนเจลเดินตามเรามาอยู่ โอเค ได้อยู่ฮะ สวย นี่แน่ ไป นิดเดียว เอ้ย ฉันบอกว่าฉันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ เอ้ย นี่มันเหลืออีกเยอะแค่ไหนเนี่ย <laughs> มึงต้องการอีกมากแค่ไหนเนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ลอยมาเหลืออันสุดท้ายเลยครับแต่ว่าลูกน้องมันก็เหลือน้อยอะเคลียร์แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะฮะ แม่ไม่มีที่อื่นเนี่ยโอ้ยบูสตัวโคตรใหญ่ เรียบร้อยเรียบร้อย อาจจะมีเสียงมอไซค์แบบท่อดังนิดหน่อยนะครับเพราะว่าแบบ <laughs> พูดตรงๆแบบอ้อมค้อมนะท่านผู้ชมคือหอที่ผมอยู่ตอนนี้คือมันแบบมันติดกับยังไงฮะมันติดกับถนนใหญ่นะครับแล้วแบบการใช้เสียงอะไรของผมก็อาจจะใช้ได้แบบไม่เต็มร้อยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอ้มันจับ manager ไว้อุ้ยแม่งจะเหยียบกู ใจเย็นนะพี่ แตกแตกเรียบร้อย มาเหลือคนสุดท้ายนะครับ จบภารกิจนี้แบบชิวๆแล้วก็น่าจะเหลืออีกหนึ่งภารกิจสุดท้ายนะฮะ จบพอดี แม่ถ้าจำไม่ผิดว่าจะได้คาสิโนนี้นะฮะ นี่ 13,000 บ้านหลังที่3สวยงามสวยงามนะฮะ ไปต่อด้วยความรวดเร็วฮะภารกิจสุดท้าย คืนนี้จะเป็นคืนที่ดีที่สุดเลยครับบ๊อบบี้ ใช่แล้วครับแซคคืนนี้จะเป็นคืนที่ดีที่สุดเพราะเราได้มีมวยคู่เอกที่เรารอกันมานาน ใช่เราไปดูกันเลยดีกว่าฮะ ใช่แล้วครับบ๊อบบี้คนที่กำลังเดินออกมานั่นคือเอ็ดดี้คิวเบนและตอนนี้เขาเดินออกมาที่โพเดียมด้วยตัวของเขาเองเลยแล้วมาดูกันเถอะว่าสตีวอเตอร์บัชเชอร์จะล้มเขาได้ไหมบอกได้เลยนะครับแซคว่าเขานี่มันเป็นตัวอันตรายชัดๆเลยเพราะว่าแค่เขาเดินเข้ามาในโพเดียมเนี่ยศัตรูของเขาก็ต้องสยบกันแล้วนะฮะเหมือนศัตรูของเขาได้เข้าไปอยู่ในความมืด แม่ฉันบอกว่าไอ้นี่แม่งโคตรโหด
I'll be ringside, keeping luchadors off your ass while you finish Killbane.
ฉันจะอยู่ครบรอบนะแล้วก็คอยช่วยนาย จัดการคิวเบ
Good luck, man.
ขอให้นายโชคดีนะเพื่อน แม่นั่นแหละครับบ๊อบบี้นั่นแหละพวกเซนไม่มีใครชอบเขาเลย ก็ไม่ทั้งหมดหรอกครับตอนนี้มีแต่คนเกลียดเขาเพราะสิ่งที่เขาทำกับสตีลวอเตอร์มาดูกันเถอะว่าคืนนี้เขาจะโชคดีกันไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้พระเจ้านั่นใครน่ะพระเจ้าช่วยนะมันแอนเจลดิเมนเต้โอ้บ้าจริงให้ตายสิแม่สองคนนี้เคยเป็นคู่ปรับกันมาก่อนนะครับและเหมือนแอนเจลเพิ่งจะกลับมาจากขุมนรกเลยเขากลับมาอีกครั้งแม่เขาคือนักมวยปล้ำที่หนุ่มที่สุดที่เคยชนะซูเปอร์เคครับที่สังเวียนนี้มาก่อนนะครับวันนี้ประวัติศาสตร์จะต้องจารึกแซกหลังจากที่เขาแพ้กับคิวเบเมื่อหลายปีก่อนและตอนนี้แอนเจลได้กลับมาอีกครั้งถ้าคุณเป็นแฟนนักมวยปล้ำแล้วก็นี่จะเป็นแมตช์ที่ดีที่สุดในชีวิตคุณเลย มานะฮะ
Time to get to work.
ได้เวลาทำงานของฉันแล้ว
All right, here we go.
เอาฮะ มัน เริ่มกันแล้ว
And here's the Butcher of Stillwater swaggering in.
Butcher Stillwater เริ่มเปิดก่อนนะฮะ
And speaking of surprises, here comes the Luchadors in force.
มา รู้สึก ว่าตอนนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ ครับ ขออนุญาตไม่แปลนะครับ เขาก็ประมาณแบบว่า <laughs> รู้สึกว่าแฟนๆจะพยายามช่วยคิวเบนะครับ
Lumberjack match.
ตอนนี้รู้สึกว่าไม่นั่นมันบ้าไว้เนี่ย
Luchadors are on the side
ลูชดอมันกำลังไปที่สนามประมาณแบบไอ้พวกนี้ก็พูดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับ ผมก็จะไม่แปลทุกประโยชน์เหมือนเดิม
This is a classic matchup. Speed versus power,
มา คุณรู้ไหมครับบ๊อบบี้
youth versus age, brains versus
แบบนี้มันก็ต้องใช้ทั้งพละกำลังแล้วก็แตกต่างไอ้แบบนี้เขาก็พูดไปนะฮะ
Tag team partners really
รู้สึกว่า Butcher Stillwater เขาจะมากับ partner ที่ดีนะฮะ
train together. They
แหมพวกเขานั้นฝึกฝนพร้อมกัน นั่นทำให้แอนเจลนั้นโอ้โห
And you got
แปลผมว่าผมมาโฟกัสกับการแบบ <laughs> เก็บของนี้ดีกว่า เขาก็จะพูดถึงการ rematch ของแอนเจลเมื่อกี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนผมแปลไม่ทัน
Oh my God!
โอ้พระเจ้าช่วยแอนเจลหลุดออกมาจากนอกสนามแล้วครับ
Bobby, this is
ผมแทบไม่อยากจะเชื่อเลย นี่เป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับแอนเจลกำลังถูกรุมสกรัม พระเจ้าช่วยตอนนี้เขาโดนรุมกระทืบแล้วครับแซกเขาจะตายไหมน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว Butcher Stillwater วิ่งเข้ามาจะช่วยแอนเจลแล้วฮะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเขาจะช่วยยังไงเขาตัวคนเดียวเองนะฮะโอ้พระเจ้าช่วยไอ้เหี้ยที่ไหนมันเอาเลื่อยมาให้เนี่ย <laughs> ชิบหายฮะได้เลื่อยฮะ chainsaw มาพระเจ้าช่วยนี่มันเพิ่งเริ่มต้นฮะ
I gotta get my
แม่
get the mop.
มาฮะคุ้นเพลงกันไหมครับท่านผู้ชม You the best alright เพลงนี้นะฮะผมก็ชอบ ตอนนี้รู้สึกว่า Stillwater Butcher จะได้เรื่อยมานะฮะ แล้วตอนนี้นี่คือศพนี่ปลิวว่อนมันก็แบบพูดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
Bobby.
ตอนนี้ศพนี่เกลื่อนนะครับบ๊อบบี้เลือดนี่เต็มสนามไปหมดเลย แหมผู้คนต้องชอบมันแน่ที่ได้อยู่ที่นี่ที่ได้เห็นมัน ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ Butcher Stillwater ได้แล้วฮะ ให้ตายสิคิวเบนจะต้องได้ดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น ให้ตายสิดูสิศพลอยเป็นปลิวเว้ยฮะ <laughs> ศพบินเลยแอนเจลนายสู้ไหวไหม ฉันคิดว่าขาฉันหักนะเพื่อน นายต้องไปจัดการงานของฉันต่อแล้ว
Well, it looks like people
โอเค รู้สึกว่าเหมือนกับว่าศึกครั้งนี้จะยังไม่จบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Butcher Stillwater นั้นจะต้องจัดการกับคิวเบนเองแล้ว นี่แม่งดูจะคลาสสิกมากเลยนะครับ แม่สุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องจัดการ ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว <laughs> มาแน่จริงแกก็เดินเข้ามาเปิดฉันไว้สิ
Gonna rip that mask
กูจะดึงหน้ากากมึงออกไอ้ตืดเอ้ย ถ้าแกคิดว่าแกทำได้ก็เข้ามาเลยแต่ฉันจะฆ่าแกก่อน
This is it, folks.
โอ้โห แม่งต่อยไม่เข้าเลย นี่ดูคลาสสิกมากเลยครับ รู้สึกว่าไอ้ใหญ่สองตัวนี้จะต้องมาเจอกันแล้ว กูตบ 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 โอ้ยอุ้ยหลบหลบ ให้ตายสิ ตอนนี้นั้นรู้สึกว่าฝั่งที่เสียเปรียบจะเป็นฝั่งของเส้น
I think you'd have to be naive to believe
มา มาเสียเปรียบอะไร เสียเปรียบอะไร กูเข้าแล้ว
few
กูเข้าได้แล้ว
they're outside the ropes, Bobby.
Not like the punches
มามามา มา
Both of our contenders seem to be out for blood.
ให้ชกฮะ
Killbane isn't bowing down to the Butcher anytime soon.
1 2 3 4
But this celebrity of the streets isn't making it easy on Killbane.
5 6 7
There seems to be something more going on than two world-renowned titans wishing to settle who rules the mountaintop.
8 9 10 เรียบร้อย การที่จะชนะคิวเบนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
No matter who wins tonight.
แต่โอ้พระเจ้า
And Killbane goes
ให้ตายสิคิวเบนหลุดออกนอกสนามไปแล้วฮะ มา มันขึ้นมาใหม่เว้ย มันต้องลงไปสักประมาณ
But wait, he's already heading back in.
เดี๋ยวก่อนนะฮะเขากลับมาอีกแล้ว
Looks like the Stillwater Butcher isn't getting a moment's rest tonight.
ดูเหมือนว่าสตี วอเตอร์วูดเวอร์ จะต้องรับมือ กับเขาอีกครั้งในคืนนี้
That's right, Zach. There are no free rides against the walking apocalypse.
แต่ อะไรก็เกิดขึ้นได้แซก แม่
You bet.
ยังไงก็ตามเขา <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
And here comes the kill.
มาเข้ามาแล้วฉันจะฆ่าแก
From Killbane.
โอ้แทบไม่น่าเชื่อว่าคิว
The champion cannot be happy with that one, Zach.
เบนลบอีกแล้วฮะ แม่นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะครับแซก มาฮะทุกท่านอีกนิดเดียวผมจำได้นะครับมันจะล้มลงไปสักประมาณ3รอบนะครับเรามา2รอบแล้ว อุ้ยพระเจ้า มันบล็อกแต่ว่าตาม ไซส์
Sound will stick with you.
นี่แม่งโคตรเหลือเชื่อเลยฮะแม่ล้างเริ่มไม่ดีแล้วสำหรับคิวเบน นี่ spacebar อุ้ย Rider Kick
Unbelievable.
ช่างไม่น่าเชื่อนะฮะ
All's fair in love and murder brawl.
โอ้พระเจ้า ช่วยผมแบบรักแมตช์นี้จริงๆเลย
Killbane's knocked out again.
คิวเบนหลุดออกนอกสนามอีกแล้ว
And here come the Luchadors in his place.
รู้สึกว่าพวกลูชาดอร์กำลังจะขึ้นมานะ
Brawl is certainly giving the finest in blood-gushing, bone-mashing entertainment tonight, Bobby.
ครับ แหมรู้สึกว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะไม่ได้สู้กับคิวเบนแค่อย่าง เดียว แต่เราต้อง สู้กับคนอื่นด้วยนะครับบ๊อบ
My heart goes out to the cleanup crew on this one, Zach.
บี้ แต่มันก็เป็นบททดสอบนะครับแซกประมาณนี้นะฮะอุ้ยมันต่อยผม
Give it up while you can still
แกไม่มีทางจัดการฉันได้
You won't even realize how insignificant you are when I ground your bones to dust
ฉันจะไม่ปล่อยให้แกได้เดินออกไปข้างนอกแบบขาสองข้างเพราะฉันจะจัดการแก ประมาณนี้นะฮะ
with the
กูรำคาญมึงบ่นเว้ย
A lot of talk for someone who thinks they're going to win.
พูดไปเหอะไอ้งามไส้ยังไงกูมาที่นี่เพื่อชนะอยู่แล้วแกเตรียมตัวแพ้ได้เลยแกฟังไว้นะแกจะต้องจำชื่อของฉันไว้เพราะ
Chant my name. I am that dreams come to life
ฉันนี่แหละจะเป็นฝันร้ายของแก
and your nightmare made flesh.
ประมาณนี้นะฮะ
And it's time they wake up.
มันถึงเวลาที่มึงต้องตื่นแล้วประมาณแบบว่า ไอ้นี่มันขิงใส่เรานะฮะ
Another kill switch.
และตอนนี้ก็ถึงเวลาจัดการแกแล้ว
Unbelievable!
อ๋อช่างไม่น่าเหลือเชื่อเลยนะครับมัน
Reversal!
This is incredible.
ช่างไม่น่าเชื่อเลย
The Killbane just can't connect with the kill switch.
นี่เป็น ไปไม่ได้เลยนะครับที่คิวเบนจะน็ อกอีกแล้ว kill switch ในที่นี้ก็ประมาณแบบว่ามวยปั้มประมาณแบบยังไงอะคู่ต่อสู้ของเราแบบน็อกนะครับท่านผู้ชม kill switch อะ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อยฮะ4 ครั้งกระโดด โอ้โหชีวิตจริงซี่โครงหักพูดจริงๆฮะ กระดูกสันหลังนี่คือแตกหมดอะท่านผู้ชม มาฮะได้มาโบยบิน นี่แม่งแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าไอ้นั่นจะเอาชนะได้นะครับท่านผู้ชม เอามาฮะ คิวเบนมึงไม่รอดแน่
Ready for your
อยากจะเปิดหน้าหน่อยไหม
Wait!
เดี๋ยว อย่าทำอย่างนั้นนะ
I'll give you the secret of the apocalypse.
ฉันจะบอกความลับเกี่ยวกับอโพ วิจิตให้กับนายขอแค่อย่าถอดหน้ากากฉัน
Just leave me my mask!
ถอดเลยถอดเลยโอ้โหมาเชียร์สักขนาดนี้
Smile, Killbane.
ยิ้มหน่อยนะคิวเบนเดี๋ยวก็ถ่ายรูปไม่สวยหรอกไม่ ได้ละ
Of
แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับวันนี้แอนเจอร์สามารถชนะคิวเบได้และสามารถถอดหน้ากากของเขาออกมาได้ให้ตายสิคืนนี้จะเป็นคืนที่น่าจดจำจริงๆครับเราได้เห็นหน้าที่แท้จริงของคิวเบน
You gotta love it. Against
แมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่ผมรักจริงๆเลยครับตอนนี้ผู้ชนะกำลังยืนอยู่สง่าบนเวทีใช่แล้วครับแซคคืนนี้มันช่างดีจริงๆ โมโหฮะโมโห คิวเบนมันก็แค่แมตช์เดียวเอง แมตช์เดียวพอนี่
This is my city.
ฉันนี่มันเมืองของฉันและฉันคือซีซ่า
And I get to fiddle
และตอนนี้ ฉันก็อยาก จะทำลายอะไรสักอย่าง
while it burns.
เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วอีกหนึ่งภารกิจครับท่านผู้ชม แม่ ผมก็มาอัดอีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะ <laughs> แม่ถ้าโซนี่เวกัสไม่เราก็ไม่ได้มาอัดกันใหม่นะครับแต่ว่าเอาจริงๆแบบไม่เอาคอมนะฮะ แม่ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูแต่คลิปแรกยันคลิปสุดท้ายนะฮะเอาจริงๆคลิปพวกนี้ส่วนใหญ่ผมก็เข้ามานั่งดูครับเพราะว่าเอาจริงๆนะ Saints Row ส่วนใหญ่แบบ <laughs> ไปดูช่องอื่นเขาแบบยังไงฮะเขาไม่ลงบอลแล้วสีมันแบบค่อนข้างที่จะแบบผมไม่ได้ว่านะแต่มันก็แล้วแต่ช่องนะฮะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับผมไปเจอใน part ต่อไปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะฮะไปครับผมบ๊ายบายไปเจอกันนะ